KS พวกกู KS เคยแพ้แต่กูไม่ท้อเคยล้มแต่ไม่เคยร้องกูไม่เคยท้อกูไม่เคยยอมและพวกกูแค่
ถึง KSOC ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพเสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลมอาจไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดวีรกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆ น้องๆ หนูๆ ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ หากผู้ใหญ่แนะนำแล้วไปชมกันเลย
เบอร์
ไม่รู้จักเลยครับแต่ฮิโรชิจะอยู่เขาชอบยืนอยู่แถวนี้ครับ
อ๋อโอเคครับ
ขอบคุณครับ
ทำไมเขามาแฟนหรอครับไม่รู้
อะไรนะครับ
หมาแฟนฮิโรชิหรอ
ไม่ใช่ครับพอดีว่ามาหาพี่สาวชื่อไข่มุก
อ๋อนึกว่าหมาแฟน
ไปนะพี่เขามีแฟนหรือยังลองถามเขาดูดิ
มีแล้วไอ้ถามอะไร
อ๋อเหรออ๋อไม่ใช่พี่ถามผมตะกี้ไม่ใช่เหรอ
เปล่าเขามีแล้วแฟนเขาก็มาด่าดิถามเนี้ย
ไม่มีครับไม่มี
เขาไม่มีพี่
เพื่อนเพื่อนเพื่อนไม่มีแฟนครับ นี่เพิ่งมากันแต่ว่าพี่สาวไม่น่าจะอยู่
โลนครับอยู่ไหมครับ
สองคนเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่ใช่
มากันสี่คนครับ
โอ้สี่คนเลยเหรอครับ
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
อ๋อมาหาพี่ชื่ออะไรนะ
ไข่มุกครับ
อ๋อวันพักกันใช่ไหมครับ
ไข่หวานอ่ะเอาไม่ใช่อ๋อโอเคครับ
โอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณมากครับ
เหมือนฟาร์มหรือเปล่าพี่โรชิผมไม่ค่อยเจอที่แลนด์เลยช่วงนี้
ใช่เหรอ
น่าจะ
พี่เขาบอกว่ามาหาได้24 ชั่วโมง
โอ้โหน่าอยู่ที่ฟาร์มอ่ะฮิโรชิที่ผมเจอนะ
อ๋อโอเคครับ
เดี๋ยวพาไปไหมครับ ผมรู้อยู่เขาอยู่ไหน
นั่นไงเอาอีกละแล้วแต่นะแล้วแต่นะ
แล้วแต่ถ้าเหงาก็จะมีพวกเสื้อเหลืองๆยืนแถวนี้เหมือนกันนะครับว่างๆก็มาเล่นด้วยได้นะครับ
ใช่ใช่ครับผมเป็นคนกอดอุ่นด้วยมาบอกให้
อบอุ่น
ไม่คือเดี๋ยวนี้เขาจะมี
คนอบอุ่นนะ
ไม่คือการกอดอะเรียวมันไม่ใช่การแบบมันเป็นการแบบให้กำลังใจอย่างเว้ย
เข้าใจ ใช่
คือ
นอกจากการทักทายแล้วมันเป็นการให้กำลังใจแล้วนะมันเป็นสิ่งที่ดี
เหมือนเวลากอดปุ๊บมันจะเป็นการแบบพูดเวลาพูดก็สู้ๆนะวันนี้เจอเรื่องแย่อะไรอย่างเงี้ยมันก็ฮิวใจได้เป็นอย่างดีถูกต้องไหมไอ้เรื่อง
ก็ถูกก็ถูก
แล้ววันนี้คุณผู้หญิงสองคนเจอเรื่องร้ายๆมาไหมครับ
เขาให้กำลังใจกัน
เขากอดกันเอง
อ๋อ
เขาบอกไม่ต้องเสีย
โดนผีหลอกด้วยวันนี้โดนผีหลอกเนี่ย
ใช่วันนี้เราผีหลอกพี่หม่อง
ในช่วงนี้เหนื่อยเนาะพวกเรา
จริง
เหนื่อย
ใช่เหนื่อยมาก
ไม่ค่อยมีกำลังใจเลยๆไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าคนที่จะให้
ได้กำลังใจดีๆก็เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวไม่รู้แหละอาแขนไว้ก่อนเผื่อแบบมีคนมากอดให้กำลังใจเขามันคือการให้กำลังใจเฉยถ้าคนเราไม่คิดอะไรเยอะไอเรื่องไม่กอดพี่เหรอ โอ้
1136มอง1136
เนี่ยผมว่าผมอะมีแรงในการทำงานในทุกๆวัน
1136
เพราะอย่างนี้แหละ
1136
ครับลุงโฟกไปนะ
1136
เท่าไหร่เท่าไหร่
ผมยังไม่ว่าง
เอ้ยเอ้ยเก้าทำอะไรอ่ะ
ไม่
คนละหมื่น
ผมปวดแขน
ไม่คนเดียวคนนี้
เอ้ยแบ่งคนละ5,000ก็ได้อะเบียร์โลลา
นี่ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจผมนะครับ
ฮะ
ผมจะขยันขันแข็งเพื่อมีชีวิตต่อในวันพรุ่งนี้
กระเป๋าอะไรพี่
ไปเล่นไปเล่น
โอเคครับ
ขอบคุณครับสู้นะคุณก็สู้ๆนะทั้งพี่เป็นพี่น้องหรือเปล่า
ไม่เอา ตังค์ เฮ้ยหม่องมันยอมจ่ายโดยที่ว่าแบบว่า
สู้ๆกันนะครับมาสองคนเลย
เฮ้ยเรียก
ไปไปพวกเราไอ้ใครจะขอกำลังใจก็ขอเขาได้เสร็จโอ้ไอ้เชี่ยวันนี้อยากผิวอ่ะเฮียวันนี้แบบผิวจัด